รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน ทำไมเคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
โอ้โห สวยจังเลยเพคะ
เอาล่ะ พวกท่านทำตัวตามสบายได้เลยนะ หลังจากนี้เราจะให้พวกเจ้ามาอยู่ในวังกับพราหมณ์เกสร
โอ้ย เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ แต่ว่า มันจะดีเหรอเพคะหม่อมฉันเกรงว่าไอ้พวกที่มันมาทำร้ายอ่ะมันจะยิ่งโกรธหรือเปล่าเพคะ
ใช่พระเจ้าค่ะ จริงๆไม่ต้องให้พวกข้าพเจ้าเข้ามาอยู่ข้างในก็ได้พระเจ้าค่ะ พวกข้าพเจ้ามีความสุขดีที่อยู่กระท่อมพระเจ้าค่ะ
โอ้ยอยู่เฉยๆ
เอ้า ก็เอ็งพูดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
แหมก็แค่ของความมั่นใจว่าพวกมันจะไม่กลับมาทำร้ายเราอีกต่างหากละเว้ย
<coughs> เราสัญญา ว่าจะไม่มีใครทำร้ายพวกท่านได้อีก ถ้าพวกท่านอยู่นี่
เฮ้ย ทรงได้ยินด้วยเหรอเพคะ
เจ้าพี่
ยี่สุน
เจ้าพี่ทรงพาใครเข้ามาเต็มไปหมดเลยเพคะ แล้วนั่นใครกัน
นี่คือคนรักของพราหมณ์เกสรเขานะ
อ้าว พราหมณ์ เจ้ามีคนรักแล้วงั้นเหรอ ไม่บอกเราไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นเพคะ ทำไมทุกคนดูหน้าฟกช้ำไปหมด
นี่แหละ คือเหตุผลที่พี่พาพวกเขาเข้ามา พอดีมีคนสั่งให้อันธพาลน่ะมาทำร้ายครอบครัวของพราหมณ์เกสรแล้วก็มาขู่ว่าไม่พราหมณ์เกสรเข้าวังอีก
ตายจริง ใครกันช่างกล้า น่าสงสารจัง พราหมณ์คงไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจหรือเปล่าเพคะ
พี่เองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่จะหาตัวการให้ได้
พราหมณ์ เราขอโทษแทนคนพวกนั้นด้วยนะจ๊ะ เราสัญญาว่าเราจะหาตัวคนทำผิดมาลงโทษให้ได้ เราขอโทษพวกท่านด้วยนะจ๊ะ เราจะจัดที่หลับที่นอนให้อย่างดีเลย ขาดเหลืออะไรก็มาบอกเรา
โถพระธิดา เป็นพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินเพคะ
อ่านอะไรกันอยู่หรอเพคะ น้องขออ่านด้วยคนได้ไหม
ได้สิยี่สุน
หม่อมฉันขอตัวไปหาเมาก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ยี่สุน พี่ดีใจมากเลยนะที่น้องดูเปิดใจกับพราหมณ์เกสรมากขึ้น ก่อนหน้านี้นะ พี่ก็เป็นห่วง ดูน้องจะไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่
เพคะ คงพอน้องท้องด้วยแล้วมั้งเพคะ น้องเลยมีความสุขมากกว่าแต่ก่อน จริงๆน้องก็ไม่ได้เกลียดพราหมณ์เกสรเลยนะเพคะ ออกจะเอ็นดูเสียด้วยซ้ำ ดีเสียอีก จะได้มีคนช่วยเจ้าพี่ดูแลน้อง เวลาเจ้าพี่ไม่ทรงว่าง จริงไหมเพคะ
ก็จริงนะ พราหมณ์นะเขาเป็นคนดี พี่เองก็เชื่อใจเขา
<laughs> เพคะเจ้าพี่
ว่าเมืองนี้เขาเงียบเหงาดีนะ เอ้านั่นน้องลักษณะวงร้องไห้เหรอร้องทำไมอ่ะก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลย
เราคิดถึงน้องทิพย์เกสรนะพี่ม้า ทั้งเสียใจ อกหัก คิดว่าจะได้เจอน้องทิพย์เกสรเราซะอีก แต่เราได้รู้คำตอบแล้วนะพี่ม้า สรุปว่าพราหมณ์เกสร ก็ไม่ใช่น้องทิพย์เกสร
ไม่เป็นไรนะน้องลักษณะวงศ์ น้องทิพย์เกสรน่าจะไปดีแล้วล่ะ
พี่มะ แต่ก็ยังดีนะที่ยังมีพราหมณ์เกสรอยู่ข้างกายเรา ยังประทังความคิดถึงของเราได้ จะว่าเราหลอกตัวเองก็ได้นะพี่มะ
โอ้ น่าสงสารจริงๆเลยน้องเรา
อืม เราว่า ยังไม่ดีไว้ตรงนี้ดีกว่าจ้ะ ใช่
พระเจ้าค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เราว่ามันก็ รกไปนิดนึงอะไว้ที่เดิมเถอะ
พระเจ้าค่ะ ตรงนี้นะพระเจ้าค่ะ
ชอบ ตรงนี้สวยหรือยัง
สวยแล้วพระเจ้าค่ะ
แต่เราว่าคันช่องเนี้ยไม่ค่อยสวยไม่เงาเลยอะไปเอาอันใหม่เถอะ เอาเนี้ยออกไป
พระเจ้าค่ะ
<laughs> ขอบใจนะ อืมเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องแล้วว่าอันเนี้ยแหละสวยแล้วสวยที่สุดแล้วแหละไว้ตรงนั้นแหละ ใช่ไว้ที่เดิม
พระเจ้าค่ะ
<laughs> แต่เราว่ายังไม่สวยเท่าไหร่เราว่าไว้ที่เดิมของมันนั่นแหละดีแล้วตั้งแต่แรกเลย ที่เดิมเลย
พระเจ้าค่ะ
ขอบใจนะ เร็วๆหน่อยนะจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะพ่อพามขอบใจมากนะพอดีเราน่าจะแพ้ท้องน่ะก็เลยเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดเลยจิบชาแก้เหนื่อยสักหน่อยไหม
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
อ๋อไม่ต้องเกรงใจมาเดี๋ยวเรารินให้นะ กำลังร้อนๆเลยนะจิบสักหน่อยก็คงจะชื่นใจโอ๊ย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  โอ๊ย
ยี่สุน นี่เจ้าสะดุดล้มเหรอ พาม ทำไมเจ้าไม่ดูแลยี่สุนให้ดีกว่านี้ปล่อยให้ล้มแบบนี้ได้ยังไง เราถ้าแท้งขึ้นมา เจ้าจะรับผิดชอบยังไง ยี่สุน รีบไปให้หมอหลวงตรวจเร็ว
เพคะ
เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย ลูกแม่
ว้าว
โหแม่ ดูนี่สิ ไม่คิดไม่ฝันแล้วเนาะว่าจะมีวันนี้ วันที่นางเมานะ ได้เดินอยู่ในพระราชวังใหญ่โตขนาดนี้
นั่นสิอู้สาธุต้องขอบคุณบารมีพระรามมานะ
แหม แม้จะโดนกระทืบมาหน้าแหกปากแตกอย่างนี้น่ะเหรอ
โถพ่อ ถ้าได้อยู่แบบนี้นะ โดนหนักกว่านี้ฉันก็ยอม
อุ้ยพระธิดา
ชื่อเมาใช่ไหมจ๊ะ
เพคะ
เราขอคุยด้วยหน่อยสิ
สำหรับอาหารได้แล้วพระเจ้าค่ะ
วางกันสิ พราหมณ์เกสร นั่นแขนเจ้าไปโดนอะไรมา
น้ำร้อนลวกพระเจ้าค่ะ
ไปโดนมาตอนไหน ทำไมก่อนหน้านี้เราไม่เห็น
ตอนที่พระชายายี่สุนสะดุดล้มพระเจ้าค่ะ พระองค์จะทรงเห็นได้ยังไงกัน ในเมื่อตอนนั้น พระองค์ทรงด่าหม่อมฉันอยู่
คือเราขอโทษนะพราหมณ์เกสร เราเองก็เป็นห่วงลูกในท้องของยี่สุนนะ เราก็ไม่ได้ดูให้ดีก่อน นี่เจ้าคงเจ็บมากใช่ไหม
เป็นไง ชอบชุดที่เราจัดให้ไหม
ชอบมากเลยเพคะ
พวกเจ้าจะได้เยอะมากกว่านี้อีกนะ ถ้าแต่งงานกับพราหมณ์เกสร
พระธิดาทรงว่ายังไงนะเพคะ
ก็ เจ้าพี่ทรงบอกว่าพวกเจ้าเป็นคนรักกันไม่ใช่หรอ จะแต่งงานกันก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ เรายกเรือนพักในวังให้หลังหนึ่งเลยดีไหม ให้ย้ายไปอยู่ด้วยกัน
เมาก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแหละเพคะ แต่ความจริงแล้วเมากับพราหมณ์เกสรไม่ได้เป็นถึงขั้นคนรักกันหรอกเพคะ
อ้าวแล้ว ที่เจ้าพี่ทรงบอกล่ะ
น่าจะเกิดความเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะเพคะ
แล้ว ถ้าเราไม่อยากให้เข้าใจผิดล่ะ ทำให้มันเกิดขึ้น
พระธิดา หมายความว่ายังไงเหรอเพคะ
ช่วยเรา ทำยังไงก็ได้ ให้พราหมณ์แต่งงานกับเจ้า แล้วถ้าเจ้าอยากได้อะไร เราจะประเคนให้หมดทุกอย่างเลย
ลุกขึ้นมานั่งข้างบนสิ ลุกขึ้นมา
จะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
ถือเป็นการขอโทษของเรา นะ เจ้านั่งลงตรงนี้ก่อนสิ
เจ้าพี่
น้องยี่สุน
คุณท้าวมาลีบอกว่าเจ้าพี่ทรงเรียกน้องให้มากินข้าวด้วยกัน
ใช่ นั่งก่อนสิยี่สุน
<laughs> จะให้น้องนั่งตรงไหนล่ะเพคะ พราหมณ์เกสรเดี๋ยวบอกไปสิจ๊ะ
ไม่เป็นไร ให้พ่อพามนั่งกินด้วยกันนี่แหละยี่สุน กินด้วยกัน3คนก็อบอุ่นดีนะ ยี่สุน เจ้ามานั่งตรงนี้มา มานั่งข้างๆพี่
เพคะ
เดี๋ยวน้องกินข้าวจานเดียวกับพี่นะ
ตายแล้ว นับวันมันชักจะลามปามไปกันใหญ่แล้วนะพี่คะ
โอ๊ย เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ เล่นบทแง่งอนก็แล้วใจดีก็แล้ว แต่ไม่มีทีท่าว่าไอ้พราหมณ์นั่นมันจะคิดได้สักที
อยู่ตำหนักเดียวกันว่าหนักแล้ว นี่ถึงขั้นนั่งกินข้าวระดับเดียวกัน หนักยิ่งกว่าอีกนะเพคะ
ก็ใช่นะสิ เราลองใช้งานมันหนักๆแล้ว ก็ไม่เห็นมันดูจะท้อสักนิด กลับเสนอหน้าหนักกว่าเก่า หน้าด้านหน้าทนสุดๆ
พระธิดาเพคะ ถ้าเราทำให้มันห่างจากพระโอรสไม่ได้ ก็ทรงลองทำให้มันติดพระธิดาแทนเลยดีไหมเพคะ
จริงด้วยเพคะ ความภักดีหรือจะสู้มารยาร้อยเล่มเกวียน จังหวะนี้แหละเพคะ ที่จะทำให้สองคนนั้นไม่ถูกใจกันเอง
พราม ขึ้นมานั่งข้างบนสิจ๊ะ
ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ แต่มันคงจะเป็นการไม่เหมาะสม
หน้อย ที่อย่างนี้มาคิดได้ไอ้พรามหน้าด้าน พราม เจ้าพี่ล่ะ ทำไมยังไม่เสด็จกลับตำหนัก
ทรงงานอยู่กับหมื่นวชิราพระเจ้าค่ะ
ทางสะดวกสินะ <laughs> พราม ช่วยประคองเราไปที่แท่นบรรทมหน่อยสิ เรารู้สึกอ่อนเพลีย น่าจะเพราะแพ้ท้องน่ะ
แต่ถ้าใครมาเห็นเข้าคงจะ
แต่ ตรงนี้มีแค่เราสองคนนี่จ๊ะ ใครจะมาเห็นได้ถ้าเราไม่บอก นะ เราอ่อนเพลียจริงๆ ขาเราก็ไม่ค่อยจะมีแรง แต่เราเดินไปเองก็ได้
พระธิดาพระธิดา ระวังนะพระเจ้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ เรายังเวียนหัวอยู่เลย
จะไปตามคนมาถวายการดูแลพระธิดาพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องตามหรอก เจ้าก็อยู่นี่ทั้งคนน่ะจะไปตามทำไม เราไม่ต้องการใครอื่นแล้ว
แต่
นะ เราขี้เกียจรอนั่งลงสิจ๊ะ
ยี่สุนพี่ขอโทษนะแต่น้องอย่ามายุ่งกับของส่วนตัวของพี่เลย นี่เป็นประคำของท่านอาจารย์ปู่ที่เสียไปแล้วนะพี่ห่วงมาก
พราม เราเพิ่งสังเกตเห็น ประคำเส้นนี้ ใช่ของเจ้าพี่หรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ พระโอรสทรงให้หม่อมฉันไว้เพราะว่าพระองค์ทรงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วพระเจ้าค่ะ โอ๊ยพระธิดา
ขอโทษพอดีเรา ปวดหัวนิดหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันทูลลานะพระเจ้าค่ะ
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจ